ในทุกขอริยสัจนั้น โสกะเป็นไฉน ความโศก กิริยาที่โศก ความเป็นผู้โศก ความโศกในภายใน ความตรอมตรมในภายใน ความเผาจิต ความเสียใจ ลูกศรคือความโศก แห่งบุคคลผู้ถูกความฉิบหายแห่งญาติกระทบเข้าก็ดี ผู้ถูกความฉิบหายแห่งสมบัติกระทบเข้าก็ดี ผู้ถูกความฉิบหายคือโรคกระทบเข้าก็ดี ผู้ถูกความฉิบหายแห่งศีลกระทบเข้าก็ดี ผู้ถูกความฉิบหายแห่งทิฏฐิกระทบเข้าก็ดี ผู้ประจวบกับความฉิบหายอื่นๆก็ดี ผู้ถูกเหตุแห่งทุกข์อื่นๆกระทบเข้าก็ดีอันใด นี้เรียกว่าโสกะ ในทุกขอริยสัจนั้นปริเทวะเป็นไฉน ความครวญ ความคร่ำครวญ ความร่ำไร ความเป็นผู้ร่ำไร ความรำพัน ความเป็นผู้รำพัน ความบ่นด้วยวาจา ความเพ้อด้วยวาจา ความพร่ำเพ้อ ความพูดพร่ำเพรื่อ กิริยาที่พูดพร่ำ ความเป็นผู้พูดพร่ำเพรื่อ แห่งบุคคลผู้ถูกความฉิบหายแห่งญาติกระทบเข้าก็ดี ผู้ถูกเหตุแห่งทุกข์อื่นๆกระทบเข้าก็ดีอันใด นี้เรียกว่าปริเทวะ